เรามาอยู่กันกับอีกหนึ่งรุ่นรถกระบะไฟฟ้าที่น่าสนใจครับทุกคนครับ ก่อนหน้านี้ทาง Geely Riddara นั้นได้เปิดตัวกระบะไฟฟ้าที่เรียกว่า Geely Riddara RD6 ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นสมรรถนะสูงขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ของเขาแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 86 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลมากกว่า 450 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะครับ ซึ่งตัวนั้นถือว่าเป็นรถกระบะไฟฟ้าที่ให้สมรรถนะดีมากๆนะครับ พละกำลัง 428 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 595 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน 4.5 วินาทีเท่านั้น ผมให้ทุกคนลองจินตนาการดูว่ารถยนต์สักหนึ่งคันที่เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ได้ใน 4.5 วินาทีนั้น เรียกง่าย ๆ ว่าแทบจะมีไม่กี่รุ่นนะครับในกลุ่มรถยนต์ที่เป็นขุมพลังน้ำมันนะครับ คันนี้เป็นรถกระบะที่มีอัตราเร่งที่ดีขนาดนั้นเลยครับ ด้วยการเปิดตัวในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ หลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะราคามันข้าม 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ประมาณ 1.29 ล้านบาท อาจจะมีราคาที่สูงจนเกินไป ถ้าหากจะนำมาใช้งานในภาคอุตสาหกรรมหรือว่าในเชิงพาณิชย์นะครับ ล่าสุดครับทาง Geely Riddara เนี่ยก็มีการเปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ล่าสุดนะครับหรือว่า Geely Riddara Econ นั่นเองครับ ซึ่งคันนี้น่าสนใจก็คือการเปิดราคามาเริ่มต้นเพียง 739,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆในกลุ่มรถยนต์กระบะที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า 100%นะครับ จริงๆ แล้วเขาเปิดตัวมา 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่นเริ่มต้นแบตเตอรี่ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ วิ่งได้ไกลประมาณ 369 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน NEDC ครับ แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง แบตเตอรี่ขนาด 73 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 461 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง แล้วก็รุ่นท็อปสุดที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive แบตเตอรี่ขนาด 73 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลน้อยลงมาหน่อยครับที่ 424 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง 3 รุ่นย่อยครับ 739,000 บาท 849,000 บาท แล้วก็รุ่นท็อปของเขาอยู่ที่ไม่เกินล้านครับ 999,000 บาทครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูตัวรถกันหน่อยนะครับว่า Geely Riddara Econ เนี่ยมีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง แล้วก็มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างเมื่อเทียบกันในรุ่นท็อปของเขานะครับ เริ่มจากด้านหน้าของรถเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับในช่วงงาน Motor Expo เนี่ย ความแตกต่างในรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปของเขากับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็คือตรงกระจังหน้าครับ ถ้าคุณเห็นคำว่า Riddara ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับ ขณะที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบปิดทึบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นที่เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ก็คือไฟหน้าครับ ไฟ daytime running light ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแนวตั้งนะครับ2ขีดตรงนี้ แล้วก็ไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับด้านหน้า จะไม่มีกล้องมองภาพด้านหน้ามาให้นะครับ นั่นหมายความว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เขาจะมีเฉพาะกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ในรุ่นเริ่มต้นคันนี้ก็คือแบตเตอรี่ขนาด 63 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับทุกคนครับ มอเตอร์เดี่ยว 244 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 309 นิวตันเมตรครับ แต่จากที่เราได้ลองขับนะครับทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเส้นทางที่เป็น gravel การขึ้นเนินชัน หรือว่าการบรรทุกหนักเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อัตราเร่งเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันมากมายนะครับ เมื่อเทียบกับรถเปล่านะ หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยด้วยความเป็น flat torque ของเขานะครับ สามารถเร่งจาก0ถึง100 กิโลเมตรเนี่ยได้เร็วมากๆครับ ด้านข้างของตัวรถเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง จุดแรกเลยที่เราจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับก็คือล้อขนาด 17 นิ้วครับที่จะถูกติดตั้งในรุ่นนี้นะครับขณะที่รุ่นท็อปของเขานะครับก็จะได้ล้อที่เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะ ตัวนี้จะเป็นล้อเหล็กนะครับ แล้วก็มี cover wheel มาให้นะ ส่วนในเรื่องของ ground clearance ที่หลายคนอาจจะเป็นกังวล เพราะว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับระยะต่ำสุดถึงพื้นเนี่ยอยู่ที่ 225 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ 20 เซนติเมตรกว่าๆนั่นเอง การลุยในเส้นทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ในรุ่นที่จอดอยู่ข้างๆเราตอนนี้นะครับคือรุ่น Econ ถ้าขับลุยในเส้นทางที่เป็นน้ำขังนะครับเขาจะสามารถลุยน้ำได้ 50 เซนติเมตรนะครับหรือว่า 500 มิลลิเมตรนั่นเอง ขณะที่รุ่นท็อปของเขาก็คือรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive เนี่ยจะลุยได้มากกว่าครับที่ 815 มิลลิเมตรนั่นก็คือประมาณ 80 เซนกว่าๆนั่นเอง หากใครอยากรู้ว่าเขาลุยได้จริงไหม ก่อนหน้านี้เราเคยนำรุ่นท็อปของเขาเนี่ยไปลุยน้ำให้ดูกันมาแล้วนะครับว่าสามารถลุยได้จริงนะครับเนี่ยเราลุยกันในระดับนี้เลยนะครับตอนที่เราไปทดลองขับในรุ่นท็อปของเขานะครับสำหรับในรุ่น RD6 นะครับถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างกันนะครับในรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นท็อปของเขาก็คือในเรื่องของการชาร์จไฟนั่นเอง ในรุ่นเริ่มต้นหรือว่า Econ แบตเตอรี่ขนาด 63 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยเขาจะรองรับการชาร์จไฟ DC ที่ 90 กิโลวัตต์นะครับขณะที่รุ่นที่ได้แบตเตอรี่ขนาด 73.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยเขาจะรองรับ DC ที่มากกว่าที่ 110 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับเอาจริงๆนะคุณลองหาสถานีชาร์จที่มันแรงในระดับนี้ให้ได้ก่อนนะครับแค่จอดชาร์จแชร์กันเนี่ยก็ได้ที่ประมาณ 60-70 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับด้วยการรองรับการชาร์จไฟ DC ที่ประมาณ 90 กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการเปิดปิดด้วยมือนะครับตรงนี้แล้วก็ด้านหลังของตัวรถครับทุกคนครับดีไซน์เนี่ยก็เหมือนกันกับทุกรุ่นย่อยนะครับทุกคนครับมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นแบบ light bar นะครับแล้วก็มีไฟเบรกในนี้นะเป็นโคมเดียวกันมีไฟเลี้ยวไฟถอยอะไรเนี่ยจะอยู่ตรงนี้กรอนเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะเห็นไหมมีระบบผ่อนแรงมาให้นะครับตรงนี้น้ำหนักเบาครับสามารถเปิดปิดได้ด้วยมือนะครับกล้องมองภาพด้านหลังมาให้นะครับสำหรับในรุ่นเริ่มต้นนะขณะที่รุ่นที่เป็นรุ่นกลางของเขาแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยเขาจะได้กล้องมองภาพรอบคันแบบ540 องศานะครับ เรามาดูภายในของตัวรถกันหน่อยนะครับสำหรับ Riddara Econ นะครับซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขานะภายในเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเราเทียบกับในรุ่นท็อปของเขา สิ่งที่เราจะเห็น ความแตกต่างกันเลยเนี่ยก็คือหน้าจอส่วนกลางตรงนี้นะครับในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะได้หน้าจอสัมผัสนะครับสำหรับควบคุมส่วนกลางขนาด 8 นิ้วนะครับทุกคนครับขณะที่รุ่นท็อปเนี่ยจะได้หน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากกว่าก็คือขนาด 14.6 นิ้วนะครับการสั่งงานตัวรถอะไรต่างๆ ระบบ Infotainment เนี่ยก็จะแสดงผลได้ดีมากกว่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับก็เน้นในการใช้งานในเชิงพาณิชย์เป็นหลักนะครับแล้วก็เน้นการทำราคาที่ให้เข้าถึงได้ง่ายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับส่วนความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับทุกคนครับสำหรับทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านั้น ก็ถือว่ามาให้ดีเลยนะครับตำแหน่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับทุกคนครับสามารถเลื่อนหน้าได้เลื่อนหลังได้ แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้นะครับ นี่แล้วก็พวงมาลัยครับยังคงสามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะครับแต่เป็นการปรับด้วยมือนะแล้วก็ตำแหน่งคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับในรุ่นท็อปของเขานะคอนโซลกลางเนี่ย เขาจะมาพร้อมแบบ Dry Out ที่เป็นแบบหมุนนะโหมดการขับขี่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะใช้โหมดการขับขี่เนี่ยได้ 3 โหมดด้วยกันนะครับขณะที่รุ่นท็อปของเขาเนี่ยจะมีให้ทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันนะก็คือเพิ่มในโหมดในส่วนของออฟโรดเข้ามานั่นเองนะครับเนี่ยคันเกียร์ของเขาเนี่ยก็ออกแบบมาเหมือนกันกับรถกระบะที่เราคุ้นเคยกันนะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้auto brake hold มาให้ ตรงเนี้ยเป็นปุ่ม Hill Descent Control นะครับก็หลักๆนะปุ่มสั่งงานตัวรถที่เราต้องใช้งานบ่อยหรือว่าต้องใช้งานอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาก็จะเอาออกมาเป็นปุ่ม physical ที่เราสามารถใช้งานได้ง่ายนั่นเองนะครับแม้ว่าจะเป็นรถในกลุ่มราคาเริ่มต้น แล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้ง่าย แต่การตกแต่งภายในต่างๆที่ให้มานะครับก็น่าจะเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถโดยสารได้อย่างสะดวกสบายนะครับหลังจากที่เราได้ทดลองขับกันมาแล้วนะครับในระยะทางสั้นๆ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับส่วนตำแหน่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 ครับทุกคนครับด้วยความเป็นรถยนต์แบบ Double Cab นะครับเราก็จะสามารถโดยสารได้พร้อมกันถึง 5 ที่นั่งครับทุกคนครับแต่ก่อนที่เราจะไปลองนั่งนะเราจะทำให้ดูก่อนว่าด้านหลังเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาได้แบบนี้ครับทุกคนครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเก็บของหรือว่าอุปกรณ์ได้เพิ่มเติมนะครับกรณีที่เราไม่ได้มีผู้โดยสารแถวที่2นะครับด้านหลังมีช่องแอร์มาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังสามารถปรับแยกได้ 2 ทิศทางนะครับแต่ว่าในเรื่องของอุณหภูมิแล้วก็แรงลมแอร์นะครับก็จะอ้างอิงจากผู้โดยสารตอนหน้าครับอ่ะเราลองขึ้นไปนั่งหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ Riddara Econ คันนี้นะครับการนั่งหลังเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเราก็พับลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยก็สามารถขึ้นมานั่งได้เลย พอขึ้นมานั่งครับทุกคนครับนี่เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ให้การโดยสารที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะจริงๆแล้วผมพาทุกคนเนี่ยดูมาแล้วรอบนึงแหละในเรื่องของภายในของ Riddara RD6 นะ ความกว้างภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับเมื่อเทียบกับในรุ่นท็อปแต่วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับการนั่งเนี่ยมีความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็น headroom หรือว่า knee room อะไรต่างๆเนี่ยสามารถนั่งได้สะดวกสบายเลยแล้วก็ position ในการนั่งเนี่ยครับก็จะให้ทัศนวิสัยที่ค่อนข้างดีนะครับเนี่ยกระจกด้านหลังเนี่ยมีบานขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เราสามารถมองเห็นด้านหน้าเนี่ยได้อย่างชัดเจน กรณีที่เราต้องเป็นผู้โดยสารตอนหลัง หรือว่ามีผู้โดยสารที่นั่งหลังเป็นประจำเนี่ยก็จะไม่เมารถง่ายๆนั่นเองนะครับมีเนี่ยที่พักแขนมาให้ด้วยแล้วก็มี cup holder สำหรับวางแก้ว2ตำแหน่งตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าไม่ใช้งานนี่ก็พับขึ้นไปเก็บได้แบบนี้ได้เลยแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับฟีเจอร์อำนวยความสะดวกต่างๆตัวรถเนี่ยก็มีมาให้ครบครับ Station นี้ก็จะเป็น station ที่แบบทดสอบวงเลี้ยวนะครับทุกคนน่าจะประมาณ 6.1 เมตรหรือเปล่าตรงนี้นะ แล้วก็มาต่อกันด้วย สถานีทดสอบอัตราเร่งนะครับตัวเนี้ยเป็นขับ4ด้วยตัวท็อปแบต86 กิโลวัตต์ชั่วโมง เขาเคลมว่าอัตราเร่งเนี่ยจาก0ถึง100ใน 4.5 วินาทีเท่านั้นนะครับอันนี้ผมปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะเดี๋ยวเราลองดูนะ428 แรงม้านะครับทุกคน595 นิวตันเมตรเรียกง่ายว่าเป็นรถกระบะที่อัตราเร่งเนี่ยน้องๆรถสปอร์ตเลยนะ โอเคไปครับเหยียบสุดนะ traction ของรถทำได้ดีมากเลยครับทุกคน อันนี้ผมกดเบรกสุดเลยนะ แล้วเขาแบบ คือควบคุม การลื่นไถลของล้อได้ดีพอล้อมันจะล็อกปุ๊บเขาก็จะแบบคลายออกเนี่ยมันก็จะป้องกันการเสียอาการของรถเนี่ยเวลาคุณแบบไปเบรกหนักๆหรือว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ารถจะเสียหลักนะ อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในรุ่น Riddara RD6 นะครับ Station เนี่ยเราต้องไปด้านขวานะอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่า four wheel drive เราต้องไปทดสอบเนินที่มันแบบหินหน่อยนะเมื่อเทียบกับรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยรู้สึกว่าเห็นได้ชัดนะว่ามันมีความนุ่มกว่าในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับไม่แน่ใจว่าถูก set coil spring ช่วงล่างเนี่ยที่แตกต่างกันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะด้วยน้ำหนักแบตเตอรี่ที่มากกว่าเพราะว่าคันนี้ได้แบตเตอรี่ความจุสูงสุดเลย ตรงนี้คือ e-differential lock นะครับทุกคนครับ เป็นเนินสลับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องของ traction ตัวรถเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะรถหลุมลึกนะ instructor แกล้งเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองในโหมด off road นะครับทุกคนครับเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการใช้งานที่สุดนะเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้วนะอันนี้ผมจะไม่ได้แตะคันเร่งนะตอนนี้นะผมจะให้รถเนี่ยลองไปเองนะ ปึ๊บอันนี้ลอยแล้วอันนี้รถลอยแล้วแล้วเราจะค่อยๆแตะคันเร่งไป เห็นไหม เนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับทุกคนครับคือรถเขาจะจับได้เร็วมากด้วยความเป็นรถไฟฟ้านะครับทุกคนมันเป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์พอเขาเห็นว่าล้อไหนที่มันลอยแล้วมันแบบมีอาการฟรีเขาจะสั่งเบรกล้อทันทีนะครับแล้วล้อที่มันติดกับพื้นเนี่ยก็จะตะกุยช่วยให้ตัวรถเนี่ย ผ่านอุปสรรคเนี่ยได้ง่ายขึ้นโอ้อันนี้ถือว่าเนียนเนียนเลยนะเมื่อกี้นะเป็นรถออฟโรดที่ขับง่ายมากๆนะ อันนี้เป็นเนินนะครับทุกคนก็จะชันกว่าในส่วนที่เป็นแบบรุ่นขับเคลื่อน2ล้อหลังหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่า เราจะเบรกอยู่กลางเนินก่อนนะเดี๋ยวเราขอลองเปลี่ยนไป ออฟโรดหน่อยละกันเพื่อให้มันแบบน่าจะเป็นแบบให้กำลังสูงสุดแล้วอ๋อเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเห็นด้านหน้าเพราะว่าถ้าดูจากตรงๆเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะผมจะลองเบรกตรงนี้นิดนึงนะครับว่ารถจะไหลหรือเปล่าอันนี้ไม่ไหลนะครับทุกคนครับแม้ว่าจะปล่อยคันเร่งไปแล้วก็ตามอ่ะเราลองเติมคันเร่งขึ้นไปนะครับ
ใช่ครับ
อุ้ยเนียนเนียนเนียนเลยแล้วเราก็มอนิเตอร์จากกล้องตรงนี้ได้ด้วยข้างหน้ากรณีที่เรามองไม่เห็นข้างหน้าด้วยนะคราวนี้เราจะมาลองในโหมด Hill Descent Control เวลาไปเที่ยวภาคเหนือนะ <laughs> เราไปขับลงเนินชันๆอะไรเงี้ยสำหรับใครที่กลัวแบบขับออฟโรดได้เป็นนะอันนี้เราตั้งองศานิดนึงนะให้รถเขาจับได้ก่อนนะว่าเรากำลังจะลงอ่ะผมปล่อยเบรกนะครับ อ่ะเห็นไหมเขาจับได้แล้วเขาก็จะค่อยๆพาเราลงโดยที่ไม่ต้องแตะเบรกเลย อันนี้ก็เป็นตัวช่วยสำหรับใครที่ไม่ค่อยชินกับการขับออฟโรดเราลองที่ความเร็วสักประมาณ 45 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ โอ้แล้วทางก็ไม่ได้ไม่ธรรมดาด้วยนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่า ตั้งใจเซต <laughs> ให้สื่อได้ลองหรือว่าเป็นทางธรรมชาติอยู่แล้วหรือเปล่า <laughs> เนี่ย นุ่มกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยครับในรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อของเขานะครับในรุ่น RD6 นะ ก็ตามคอนเซปต์ของเขานะครับทุกคนครับก็คือ การใช้งานที่สามารถใช้งานในแบบรถกระบะได้แต่ความสะดวกสบายเนี่ยเหมือนกันกับคุณขับรถยนต์ SUV อยู่1คันนะครับก็เป็นการประสานระหว่างรถยนต์2รูปแบบเข้าไว้ด้วยกันนะครับความสะดวกสบายเหมือนรถยนต์ SUV แต่ถ้าคุณต้องการขนของหรือว่าใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยคุณก็สามารถบรรทุกได้ถึง1ตันเลยทีเดียวครับ พวงมาลัยไฟฟ้านี่มันขับสบายจริงๆนะ <laughs> คือแบบโอ้โหเบาหวิวเลยทีเดียวแต่เวลาเราขับเร็วๆนะครับเขาก็จะมีน้ำหนักที่แปรผันกับการใช้งาน กับความเร็วของรถของเราด้วย เนี่ยครับทุกคนครับในทางที่เป็น gravel แบบนี้นะด้วยช่วงล่างที่เป็นแบบอิสระ4ล้อนะด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลัง multi-link ก็เก็บอาการได้ดีมากซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก เดี๋ยวมาลองดู ตัว Econ ที่มีโหลดนะครับประมาณ700กิโลกรัมนะครับทุกคนครับแต่จริงๆแล้วเขารับน้ำหนักได้ถึง 1,030 กิโลกรัมหรือว่าประมาณ1ตันเหมือนกันกับรุ่นท็อปเลยนะ มาดูกันว่าหลัง บรรทุกแล้วเป็นยังไงเพราะว่าเราลองขับรถเปล่าเนี่ยช่วงล่างเนี่ยมันมีความแข็งในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ All Wheel Drive ของเขานะครับ พอบรรทุกแล้วก็มีความตึงขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ส่งแรงมาถึงตัวเราเนี่ยมากเท่ากันกับรถเปล่านะครับ ช่วงล่างของทุกรุ่นย่อยเนี่ยถูกเซตมาเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Multi Link ตอนแรกผมคิดว่าเขาตั้งใจเซตให้ตัวขับ4นุ่ม กว่ารุ่นปกติแต่เผอิญว่า จากที่สอบถามแล้วเป็นการเซตช่วงล่างเหมือนกันนะครับลองดูอัตราเร่งนะหลังจากที่บรรทุกแล้วไปกดสุดครับ ขับ2นะในโหมดสปอร์ต โอ้โหเอาเรื่องนะครับทุกคนครับ อันนี้ลองเบรกสุดนะ เช่นเดิมครับ การเก็บอาการของรถเนี่ยทำได้ดีมากๆแม้ว่าจะบรรทุกถึงประมาณ700กิโลกรัมเองก็ตามนะมั่นใจได้เวลาไปขึ้นเขาลงเขาอะไรนะครับ ขับ2นะเราต้องเลี้ยวซ้ายนะตรงนี้ เราลองเลี้ยวแรงๆดูนิดนึงเป็นยังไงเวลามีของบรรทุกนะครับ ตรงนี้น่าจะ ตอบโจทย์ของใครหลายคนนะบรรทุก700กิโลกรัมจอดกลางเนินเป็นยังไงนะครับ โหมดสปอร์ตนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเบรกอยู่ตรงนี้เลยนะปึ๊บ ปึ๊บลองปล่อยเบรกไม่ไหลนะแล้วก็แตะคันเร่งไปหน่อยนึงก็ขึ้นสบายๆนะครับแต่เผอิญว่าตัวเริ่มต้นเขาไม่มีกล้อง540องศาให้เรานะเราอาจจะต้องแบบกะเอาเองนะด้านหน้าเนาะก็ เน้นทำราคาให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ขับสบายขึ้นนะครับเวลามีของอยู่บนท้ายกระบะนะการเข้าโค้งเร็วๆนะครับทุกคนครับเนี่ย ด้วยความเป็นช่วงล่างแบบ multi-link อ่ะมันความยืดหยุ่นสูงกว่าช่วงล่างที่เป็นแบบแหนบซ้อนนะเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยการให้ตัวการซับแรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยคือเขาเก็บอาการของรถได้ดีกว่านะครับ การขับรถก็จะมีความมั่นใจมากกว่า และด้วยความที่ ground clearance เขาสูงที่225มิลลิเมตรนะก็ประมาณ20เซนกว่าๆเวลาเจอเนินเจอหลุมอะไรเนี่ยเราสามารถลูดได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะไปครูดกับอะไรนะจริงๆแล้วความสูงเนี่ย อาจจะสูงกว่ารถกระบะ ในตลาดด้วยซ้ำนะเพราะว่ารถกระบะที่เป็นแบบ ที่มีเพลาอ่ะมันจะมีส่วนยื่นลงไปอ่ะทำให้จุดต่ำสุดของรถเนี่ย ไม่ได้สูงอย่างที่เราคิดขนาดนั้นนะแต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้า คือมันท้องมันเป็นแฟลตเลยนะครับก็จะทำให้ ground clearance เนี่ยสูงถึง225มิลลิเมตรนะครับเรามาดูว่าตรงนี้จะเก็บอาการได้ดีเท่ากันกับรุ่นขับ4หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราช้านิดนึงนะเพราะว่าฝุ่นอาจจะไปโดนพี่ไรเดอร์นะครับ ก็ลองดูจาก footage ของเราก็ได้นะครับ จากกล้อง GoPro ด้านหลังเนี่ยผมก็ลองดูว่าการยืดยุบของล้อด้านหลังเนี่ยหลังจากที่เราบรรทุก 700 กิโลกรัมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ส่วนตัวนะ หลังจากที่ได้ลองสัมผัสเนี่ยถ้าไล่ระดับนะตัวขับ 4 ตัวขับ 2 แล้วก็ตัวขับ 2 ที่มีน้ำหนักบรรทุกเนี่ยตัวขับ4เนี่ยจะให้ความนุ่มสบายที่สุด แล้วก็ตัวขับ2 Econ ที่มีน้ำหนักบรรทุกเนี่ยจะขับสบายมากขึ้น เพราะว่ามันมีน้ำหนักกดตัวรถนะครับไม่ได้ดีดเด้ง แล้วก็ถ้าขับรถเปล่าๆเนี่ยมันจะมีอาการตึงๆอยู่นะครับในรุ่น Econ นะ ขับรถเปล่าเนี่ยอาจจะไม่ได้สบายเท่ารุ่นขับ4นะครับ ก็เรียงลำดับประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ในเรื่องของพละกำลังเนาะมันเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณจะใช้งานในชีวิตประจำวันครับ นี่ก็ 244 แรงม้านะ เยอะกว่ารถกระบะทั่วๆไปที่เป็นดีเซลที่ทำตลาดในไทยปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของการทดสอบ Riddara RD6 นะครับ ทั้งรุ่นท็อปแล้วก็รุ่น Econ ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขา เราทดสอบกันมาแล้วนะครับในหลากหลายสถานการณ์ ทั้งในทางชันเนินสลับอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อไปใช้ในภาคครัวเรือนเองก็ตามนะครับ อัตราเร่งของเขาที่ทำได้ดีในระดับ 4.5 วินาทีในรุ่นท็อปนะครับ หรือว่าถ้าคุณต้องการนำไปประกอบอาชีพในเชิงพาณิชย์นะครับ ด้วยอัตราการประหยัดพลังงานที่ทาง Geely Riddara ประเทศไทย confirm ไว้ว่าประหยัดที่ 80 สตางค์ต่อ 1 กิโลเมตรนั้น ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ หรือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของคุณลงไปได้เยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจุดเด่นของรถกระบะขุมพลังไฟฟ้าคันนี้ ถ้าคุณต้องการใช้งาน ในรูปแบบที่เป็นรถกระบะเนี่ยเขาก็สามารถบรรทุกได้ถึง 1 ตันเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่การโดยสารสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เขาให้มาเนี่ยก็สะดวกสบายไม่แพ้กับรถยนต์ SUV ในระดับท็อปในบางรุ่นเลยทีเดียวครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับทุกคนครับสำหรับรถกระบะไฟฟ้า 100% Riddara RD6 ในรุ่นย่อยใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวมานะครับในรุ่น Econ 3 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 739,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจทดลองขับนะครับก็สามารถติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายของ Riddara ประเทศไทยได้นะครับไปทดลองขับกันดูก่อนนะครับอัตราเร่งประมาณนี้ช่วงล่างประมาณนี้ แล้วก็ภายในการตกแต่งประมาณนี้ชอบหรือเปล่าก่อนที่จะตัดสินใจครับสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I tried to shake it, find a way to get you off my mind. Really tried to draw that line, but one look from you, I'm praying I could call you mine.